อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Warship Girl นะครับ วันนี้ก็จะมาอัดคลิป อืม การฟาร์มนะครับ พอดีเมื่อแต่ก่อนตอนผมเล่นใหม่ๆเห็นในกลุ่มเขาพูดกันนะว่า ฟาร์ม map สามสี่นะ ให้ฟาร์มเฉพาะ node แรก เออผมคนนี้ก็จะมาฟาร์มให้ดูนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งวันนี้ว่าวันนี้ผมลองลง หาคอเครื่องบินแบบยากดูนะ รู้สึกว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ง่ายนะ แต่ว่า คงไม่ต้องถึงกับทำคลิปให้ดูหรอกมั้ง แต่ก็จะมีบอกตำแหน่งไว้แล้วกันครับ ตัวที่ต้องเตรียมก็คือ บี บี ตัวหนึ่งครับ ซี เอ สองตัว ซี แอล สองตัว แล้วก็ ดี ดี ตัวหนึ่งนะ ส่วนของเรือประจันบานนี่ผมยัง รู้สึกจะยังไม่ได้ลงยากนะครับมานี้นะ ยากจะเป็น บี ซี บี บี ซี เอ ซี เอ ดี ดี อันนี้ผมยังไม่ลองลงนะ แต่ว่าวันนี้ก็คงอาจจะลงนะครับ แต่ว่าหาคอเครื่องบินก่อนนะ อ่ะ วันนี้ทีมที่จะลงก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เอาน้องตุ๊กไปด้วยนะ หวังว่าจะตกได้ตัวอะไรดีๆ คือช่วงนี้จริงๆผมอยากจะปั้น พี่น้อยแก้นอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่า ทรัพยากรผมมันน้อยมากเลย คือมันตกไปถึง หลักหลักสิบมาครั้งหนึ่งแล้วอะ แล้วนี่คือผมพยายามปล่อยทั้งวันแล้วก็สำรวจ แบบ สามสี่ ชั่วโมงอะนะ ให้ได้น้ำมันเยอะๆหน่อย ก็พอจะได้ ตอนนี้ก็กำลังจะปั้นซาร่าขึ้นมานะครับ ที่ ปั้นซาร่าขึ้นมานี่ ผมตัดสินใจไม่ใช้คากะกับอาคากินะครับ เพราะว่า อืม จริงๆก็มีทั้งสองตัว แต่คือผมไม่ ผม ผมมาคิดว่านะ คือมันเป็นห้าดาวใช่ไหม แต่ว่าถ้าผมทำสี่ดาว แล้วก็ remodel ขึ้นห้าดาว มันเป็นห้าดาวเท่ากัน แต่ว่ามันมี skill แต่สองตัวเนี้ย ผมเห็นจีนมันยังไม่มี remodel นะ ก็ยังไม่มี skill ด้วย แต่ อืม แต่ถ้าเวลาออกลุยตอนนี้ผมใช้คากะกับ หญิงเล็กอยู่นะ แต่ว่า เลยกะว่าจะเอาซาร่ามาแทนนะครับ ใช้เป็นพี่น้องคู่กันเลยดีกว่านะ เวลาตอนเรือบินขึ้นไปจะได้เห็นสีฟ้าเหมือนกันเลย ไม่ใช่ฟ้าขาวปนๆกันด้วย ส่วน ตอนนี้ก็ควินซี่นะครับ จริงๆก็ ไม่ได้อยาก ก็ ยังข้องใจกับ skill เธออยู่นะ เพิ่ง up ไปเลเวลหนึ่งนะ ก็ จริงๆก็อยากจะปั้นวินมากกว่านะครับ เพราะว่าเพิ่งสี่สิบหก นะ แต่ว่ามันปั้นได้ทีละตัว แล้วคือผมกำลังลอง skill อยากจะดูเพนซี่ด้วยก็เลย พยายามดันๆอยู่นะ พักนี้ฟังเพลงทุกวันเลย เริ่มเพลินละ แล้วก็ เนลสันนี่ ยังไม่ปั้นนะครับ ช่วงนี้ปั้นบีบีไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่า ทรัพยากรใช้เยอะนะ ผมกลัวว่าน้ำมันใช่ไหม เออ แบบสามสี่ตัวฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เครื่องบินนี่ผม จะฟาร์ม node แรกนะครับ node แรกก็คือ node แรกของสามสี่จะไม่มีเครื่องบินนะครับ ผมลองฟาร์มดูหลายรอบแล้วนะ มันไม่เจอเครื่องบิน เพราะฉะนั้นผมจะใส่อากาศไปแค่ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือผมจะใส่เป็นตอร์ปิโดนะ อืม ผมจะใส่เป็นตอร์ปิโด ตอนนี้นะครับนี่ skill ไม่ได้ up นะเพิ่งมาเพิ่งทำวันนี้เอง แล้วก็ เนี่ยที่น้ำมันผมหมดเพราะ หญิงเล็กเนี่ยแหละ ผมกดไปแล้วผมไม่ได้ดูไงป๊าบเข้าไป เหลืออยู่ประมาณสองร้อยประมาณนั้นแหละ แล้วฟาร์มต่ออีกสักพักก็หมด อ่ะ ต่อกดผิดนะครับ ต่อไปก็ ของซาร่านะครับ เพราะว่าผมมีหญิงเล็กอยู่แล้ว ผมจงใจจะฟาร์มอยู่แล้ว ผมก็เลยใส่ตอร์ปิโดหมดเลยนะ เครื่องบินผมไม่ค่อยมีดีเท่าไหร่ ผมก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละ ผมก็จะใส่เครื่องบินหมดเลย สี่ลำ โอเคนะ นี่ก็ เลเวลก็ขึ้นถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวลองดู อี พี แล้วกันนะ นี่ผมก็ห้าสิบแล้วนะครับ ก็ได้ พี โอ ดับเบิลยู นะ Pin of Well เรียบร้อยละ ครบหมดละ ตายตาหลับแล้วนะครับ ครบละ ได้มาเรียบร้อยละ ต่อไปก็ไป ฟาร์มให้ดูกันเลย ตรงนี้ที่ผมลองมาจะมี ซี แอล กับ ซี เอ นะครับ เออยังไม่ได้อะไรดีๆนะ อันนี้พอดีกดเลยไปมันเลยเลยตรงนั้นด้วย อ่ะ นี่คือทีมฟาร์มเรา ทีมฟาร์ม ฟาร์มไม่ยากนะครับไปดูนะ เราจะฟาร์ม node เดียวแล้วเราก็พอนะ ข้อดีของการฟาร์มนี้เขามี ซี แอล เห็นไหมครับ ดีๆบางทีจะมี ซี เอ ด้วยมา ข้อดีของการฟาร์มตรงนี้คือเราจะได้ ซี เอ มานะครับ ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นจะยังไงแต่คือ ซี เอ สำหรับผม ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าเราเอาไว้กิน เอาไว้กินให้เพิ่ม skill ผมขอรีเสียงนะ ผมไม่รู้ว่า มันจะได้ยินไม่ชัดนะครับ ประมาณนี้ โอเคแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับ แค่แค่เครื่องบินเปิดมาก็ ก็แบบว่าเก็บไปหลายลำแล้วเนี่ย ที่เหลือก็มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ ก็ค่อยๆเก็บไป ถ้าบางทีผมก็ไม่เจ็บเลยนะ วันนี้ที่ฟาร์มดูก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ เพราะอาจจะ เลเวลเฉลี่ยไม่ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ แล้วก็ อะไรเงี้ย ไม่ค่อยโดนด้วย แต่อย่าไปทักมันครับพอยังทักเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมา นี่ไงทักปุ๊บ เริ่มมาเลยนะครับ นี่ผมจะเอาปริ้นมาวางแทนนะตรงนี้ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าปกติเซตเนี้ยตอนอยู่โหนดเดียวอ่ะมันจะใช้น้ำมันสามสิบเก้านะ ผมจะดูแต่น้ำมันอย่างเดียวกระสุนที่เหลือแล้วมันเยอะไม่รู้เนี่ยครับ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เจ็ดสิบสูงสุดถึงเก้าสิบนะครับต่อรอบ ก็มันจะมากกว่าพวกโหนดธรรมดาที่อยู่ที่ประมาณ พวกแมปหนึ่งแมปสองปะน่าจะมากกว่านะ อี เอ็กซ์ พี ก็เนี่ย เจ็ดร้อยกว่าถ้า เอ็ม วี พี ก็ตัวบนก็ได้เป็นพันนะครับ เฉลี่ยก็อยู่ที่ห้าร้อยนะผมว่ามันก็เหมาะกับการปั้นตัวดีอะ ส่วนตัวอื่นมันก็ได้สามร้อย สามร้อยอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ แต่บางทีก็อาจจะก็มีดีๆครับ มี ดี ดี ซี แอล ซี เอ นะ ก็ขอจัดการ แป๊บนึง อ่ะมาดูกันนะครับเห็นไหมครับค่าซ่อมจะอยู่ที่มาสามสิบแปด สามสิบเก้าที่ผมบอก กระสุนไม่มีปัญหากระสุนเลยเหลือเยอะกว่าเยอะนะ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหากับผมตอนนี้นะ ส่วนนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาผมเหมือนกัน อ่ะ ลองเปลี่ยนก่อน เนี่ยครับพอเลเวลเริ่มเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็เปลืองนะ จริงๆผมอยากเอาดีๆมาใส่นะแต่ลองเอาเอาที่ใส่ไปแล้ว เพราะว่าเผื่อจะโยก โลคนอื่นด้วยจะได้เก็บเลเวลด้วยนะ จะลองดูว่าถ้ามันอยู่สักห้าสิบ ถ้าแมตช์หนึ่งใช้น้ำมันมาห้าสิบผมก็อาจจะอาจจะปั้นนะ ลองดูก่อน ก็จริงๆถ้าจะเก็บเลเวลจริงๆซุปนี่ไม่ต้องใส่มาก็ได้นะแต่คือผมแบบ ผมยังเชื่อในตัวเธอนะครับ จริงๆสมัยก่อนตอนที่ฟาร์มนี่ ผมได้ฮูดมา สองสามตัวนะจากตอนที่ยังไม่มีเธอนะอัพ skill นะแต่พอมีเธอผมได้มาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่ผมหลายวันอะ ranger นี่ผมไม่เคยเห็นหน้าเลย นะครับด้วยความที่ตอร์ปิโดเราเยอะนะ อย่างเงี้ย ทำให้ทำถ้าต่ออย่างนี้ผมว่ายังไงก็ดีนะคือ ยังไงมันก็จะโดนเบาอะครับเพราะว่ามันเลือดมันก็ลดไปแล้วมันยิงโดนเราไม่เต็มอะไรเงี้ย เนี่ยครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ง่ายเนี่ยฮะก็เรื่อยๆ จะง่ายนะ อย่างที่บอกครับฟาร์ม ก็ต้องขอบคุณ เพื่อนๆในกลุ่มที่แนะนำด้วยนะครับ ผมก็เลยลองจำคำแนะนำเขาได้นะ ผมก็เลยมาลองทำดู โอเคนะครับ วันนี้ดีเยอะจัง ลองดูนะว่าผมอยากยิงสักสี่สิบ สี่สิบห้านะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอทนได้ แต่ด้วยความที่ ซี เอ มันแต่ ซี เอ จะกินกระสุนเยอะนะ นี่ก็น่ากลัวเหมือนกัน น้ำมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ลองดู สี่สิบสอง นะครับ ห้าสิบเจ็ด อืม ก็โอเคครับ ฟาร์มได้ ฟาร์มได้ ได้เก็บเลเวลด้วย จริงๆผมอยากใช้เฉลี่ยทีมผมที่ที่ห้าสิบนะ ห้าสิบแล้วยิงกับจะดีดตัวอื่นออกไปอะไรเงี้ย ก็จะใช้ฟอร์เดิมนะครับ ผมจะใช้ฟอร์สองนะ ไม่รู้ว่าฟอร์อื่นดีกว่าไหมนะ แต่ก็คือไม่เคยเปิดโอกาสใช้ฟอร์อื่นเหมือนกัน ปุ๊บ แล้วก็ทิ้งต่อแบบป้าผมยิ่งกระจายกระจายอย่างนี้นะโหดีเลย skill ติดไหม ไม่ติดนะครับพินซี่โชว์ให้ดูรอบแรกอย่างเดียวนะ แต่ก็ไม่ติด พินซี่นี่ผมก็พยายามจะ up level สองอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าเธอจะแรงได้แค่ไหนนะ แต่ความคิดผมมันเป็น ซี เอ อะครับ ยิ่งถ้าตอนยิงเข้าไปยิงเข้า บี บี นะ คนที่เคยใช้จะรู้เลยว่าแบบมันสิ้นหวังมากอะ damage อะ มันเหมือนว่าเรากระสุนหมดไปเจอบอสโหนดสุดท้ายอะไรเงี้ย จริงๆ สามสามนี่ผมก็เกือบไม่ผ่านนะ เพราะว่าจะแพ้แหละ แบบทุกทุกตัวนี่ผมรู้สึกว่ากระสุนมันหมดอะ มันยิงไม่เข้าละ แต่ว่ามันฟุกมากตรงช็อตสุดท้ายที่ตอร์ปิโดผมสองตัวไปลงที่ตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรอะ ตัวเรือธงมันอะ พอลงเสร็จปุ๊บปรากฏเรือธงมันแพ้นะ เรือธงมันจมนะครับ แล้วก็เหลืออีกหลายลำเลย แต่มันให้ผมชนะว่าผมยิงเรือเรือธงได้นะ จริงๆอันนี้คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ก็จะมาฟาร์มให้ดูสักกี่รอบอะ นั่นแหละ ยังไม่รู้เหมือนกันว่ากี่รอบ แต่ก็ประมาณนี้นะ จริงๆมันก็ไม่โหดร้ายนะครับ แต่ว่าทรัพยากรระดับตะกี้นะ ให้ผมพูดจริงๆระดับตะกี้คือสามารถฟาร์มหนึ่งสีได้ประมาณสองสาม node นะ แต่ว่าเป็นหนึ่งสีแบบว่าวิ่งแค่สี่ตัวเป็นดีดีอะไรเงี้ย หรือไม่ก็สามตัวเป็นซุปอีกตัวหนึ่ง แต่อันนี้ผมให้ในแง่ของ อี เอ็กซ์ พี อาจจะ น้องอาจจะบอกว่า อี เอ็กซ์ พี ก็อาจจะบอกว่าถ้าเทียบกับสองสามโหนดมันก็น้อยกว่าอยู่แล้วแหละ แต่คือมันค่อนข้าง ผมว่ามันก็ไม่ มันง่ายครับ การที่แบบเพราะเราเอา C ซี วี มาอัพด้วยไง จริงๆผมกะจะอัพ ซี วี แอล นะ แต่ก็คือ พอเป็น โอ้โหเพิ่งเคยเห็น skill นี้มีมิดด้วยเนี่ย นี่มิดครั้งแรกที่ผมเห็นนะ แต่ผมก็พอรู้แหละว่ามันว่ามันมิดได้นะ เพิ่งเห็นมันมิดครั้งแรก ช่วงนี้ก็จะเห็นคลิป Warship เยอะนะครับ เพราะว่า มันยังใหม่อยู่นะ แล้วผมก็แบบเวลาเพิ่งรู้อะไรก็อยากจะแชร์ด้วยอะไรเงี้ย Seven Knights ก็ ยังไม่มีอะไรเพิ่มจริงครับ ไม่รู้จะทำอะไรให้ดูนะ จริงๆอยากเก็บ บี บี นะครับ แต่ว่ามันจะใช้เยอะกว่านี้นะ ลองดูไหม เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ลองดูค่าความเองนะตะกี้ได้ตาละพันนะครับ พอมันตกมาถึงฉากสุดท้ายแล้วอะว่าเราได้ยิง ตัวหัวได้ยิงเนี่ย จะได้เยอะนะ เดี๋ยวลองดูครับ ผมพยายามพยายามอยากจะเก็บ ออฟเวลนะครับ เพราะว่า ผมว่าความสามารถเขาดีนะ แล้วเป็น บี บี แบบ อืม แม้เนวสามตอนนี้ก็ทำไปแล้วไง ก็เลยไม่ค่อยซีเรียส อยากจะได้ล็อตนี่อีกตัวแต่ไม่มีนะ ส่วนนี่ก็ไม่ได้ปั้นนะครับพวกนี้ ปล่อยไปก่อนเนาะ อ๋อ ออเวล สิบห้านะครับ ลองดูนะ ความสามารถเธอดีนะครับ ความสามารถ skill เธอรู้สึกว่าจะบวกแม่น ให้กับ เรือของอเมริกากับอังกฤษนะครับ จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเรืออเมริกานะ ชอบฝั่งญี่ปุ่นเยอรมันมากกว่านะ จริงๆแล้วแต่ว่า เรือที่ผมได้มามันไปทางอเมริกาซะเยอะเลยอะ แล้วอังกฤษอีก ผมก็เลยคิดว่า เราก็คงต้อง ปล่อย ปล่อยไปตามดวงอะนะ มันก็ไม่แย่ครับ ข้อดีของ การเอา บี บี เป็นหัวผมว่ามันจะเลเวลง่ายนะ เพราะว่า มันจะไม่ไปซ้อนกับ stack ตอร์ปิโด ของอะไรพวกเนี้ย นี่ก็โดนยิงแค่นี้ก็ยังไม่ต้องซ่อมครับ ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวก็รอดูครับว่าจะโดน ก็ได้ตาละห้าร้อยก็โอเคครับ สองสามตาก็เลเวลหนึ่งนะ ก็ไม่แย่ไม่แย่ ส่วนเลเวลคนก็ ถือว่าดีครับ มันก็เป็นคลิป ยาวๆที่ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยก็เหมือนฟังผมบ่นไปอะไรเงี้ย ก็จะเอา อ่ะ เห็นไหม ห้าสิบกว่าก็แพงกว่า แต่ที่เห็นชัดๆก็คือเนี่ยเพิ่มอีกเกือบยี่สิบ คือ ถ้าไม่ปั้นจริงๆเนี่ยนะ อืม ผมว่า มันมันเปลืองอะแต่เป็นแต่ก่อนมันโอเคนะ ขนาดนี้แต่คือ พอผ่านจุดนั้นมาแล้วผมรู้สึกมันเปลืองมากเลย จุดที่แบบว่าครั้งที่แล้วผมผ่านทรัพยากรจนหมดเงี้ย แล้วแบบมันเริ่มต้นใหม่ไง ตอนที่มันมีหลายๆพันผมรู้สึกว่ามันแบบเราเมเนจเราควบคุมอะไรได้อะ แต่พอ มันเหลือน้อยแล้วผมรู้สึกว่าผมควบคุมมันไม่ดีนะ แบบเหมือนว่ารู้สึกว่าแป๊บๆก็หมดแล้วขึ้นช้าจังอะไรเงี้ย แต่พอตอนที่แบบเราเลี้ยงไว้พันกว่าๆปุ๊บอะ พอใกล้ถึงพันปุ๊บเราก็พัก พอแบบว่าต่ำกว่าพันเราไม่เลี้ยงไม่ต่ำกว่าพัน อืม อันนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าแปลก นะครับว่าพวกนี้ยิงไม่ตายก็ไม่ใช่ปัญหา ยิงไม่ตายหรอกผมว่านะ เดี๋ยวก็ทีนี้ทีสิบเอ็ด ต่อไปตัวยิงก็ไปอีกสองตัวนี้ยิงไงก็ยิงไม่ตายอ่ะ ไอ้ดิ เนี่ยถ้าเดี๋ยวเราก็ต้องวนมาที่ Prince of Wales อยู่ดี เนี่ย Prince of Wales ก็ยิงปิด ถ้าไม่โง่ยิงวืดนะ ภาพเนี่ย ตานี้ก็ เอ็ม วี พี อะผมมั่นใจ อ่ะรอดู เบิบ เห็นปะพันหนึ่ง เนี่ยได้เกือบเลเวลนึงนะ ใครสามร้อย เห็นไหมครับ ก็จะได้ ซี เอ มานะ ก็จะให้ดูนะ เราได้ ซี เอ มานะครับ ได้ ซี เอ หรืออะไรมาพวกเนี้ย ข้อดีของมันก็คือ เนี่ยเราก็สามารถจับยัดได้นะ จับยัดที่มันกินแต่คือผมไม่ให้ตัวนี้กินหรอก เพราะว่าผมคิดว่า บี บี สถานะมันเยอะพอแล้วที่ แต่ก็คือจะให้ดูเฉยๆอย่างเงี้ย ก็บวกอีกสามคือตัวอื่นก็ อ่ะ พวกนี้ผมไม่รู้นะว่าถ้าบวกให้เธอแล้ว เธอจะทิ้งระเบิดแรงขึ้นไหม คงไม่เกี่ยวนะ ผมว่าคงไม่เกี่ยว อืม เรื่องเครื่องบินนี่ผม ไม่รู้จริงนะแบบ มือใหม่มากนะครับ ใหม่มากๆ เนี่ย อืม เอาไงดี ไหนๆก็เข้ามาละ เนาะ อย่างนั้นผมจะไอ้นี่ให้ดูแล้วกันนะทีมแล้วกันนะ เออแต่ไม่ได้อ่ะผม ซี แอล ผมตัวหนึ่งมันติด มันติดไอ้นี่อยู่นะ อ๋ออ๋ออ๋อที่ผมรู้ผิด ตอนแรกผมรู้ผิดนะครับขอโทษจริงๆนะ คือ คือเซตเนี้ย ตอนนี้เขาออกไปข้างนอกแล้วจัดการตรงข้างนอกเสร็จแล้วนะ ผมชอบจัดการตรงนี้มากกว่ามันรู้สึก มัน อ่ะ โอเคครับขอโทษทีนะ ตอนแรกเหมือนผมจะให้ดูผิดหรือเปล่าตอนเริ่มตอนเริ่มคลิปนะขอโทษด้วย สนาวีนะครับ เครื่องบินนะครับ นี่นะครับ แบบยากครับ นี่นะ ใช้ ซี วี สองตัวนะครับแล้วที่เหลือเป็น ดี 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 เราไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราปั้นมาตั้งแต่อันแรกแล้วเราจะ เราต้องมีตัว ดี ดี สี่ตัวอยู่แล้วแหละผมว่าทุกคนต้องมีนะครับ มีสี่ตัวทุกคนมีแน่นอนอ่ะ ต่อไปเราก็ เข้าไปกัน อ่าเราก็จะเห็นศัตรูอยู่แล้วเพราะว่านี่เราเยอะนะครับ จริงๆมันเป็น formation เนี้ย แต่ผมก็ต้องเลือกอันเนี้ยเพราะ ผมอยากจะเจ็บน้อยที่สุดนะ แต่คือ รอบที่ผมลงครั้งที่แล้วมาสี่ห้าครั้งมันไม่เจ็บมากนะ แต่คือถ่ายทีไรปุ๊บ มันต้องมีอะไรวิบัตินะ สังเกตหลายรอบละต้องมีแบบโอ้เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย นั่นไง แต่คือพวกนี้มัน เลือดมันจะน้อยนะครับสังเกตไหมครับแค่สิบห้าอะไรเงี้ย มันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ แต่คือต้องต้องทำใจก่อนนะว่าเราไม่มี บี บี นะ สิ่งที่เรา การสู้ทุกครั้งเนี้ยคือเราต้องภาวนาให้มันหลบได้ครับ หลบจนแบบว่า หลบจนถึงตอนกลางคืนอะ อย่างเงี้ย ถ้าโดนอย่างเงี้ย เนี่ยเราบางทีเราจะเสียเครื่องบินเยอะมากนะทำให้เราอาจจะต้องเสีย ไอ้ หินนั่นเยอะนะ อย่างเงี้ย โอ้ผมเพิ่งรู้ว่าโดนโดนแรงนี้เนี่ย เนี่ย ตอนคืนพวกนี้ก็หมูอะครับหมูสนามนะ แต่ก็คือเราก็เจ็บหนักไปสองนะ ที่ต้องซ่อมเลยเนี่ย คือมันก็ยังน่ากลัวตรง turn แรกของเขาอะครับ กับการลงกวาดของเขานะ เห็นไหมบางทีมันก็ไม่ได้อะไรนะ วันนี้ผมลง หาประจันบานมั้ง เออ ก่อนที่จะลงหาเครื่องบินผมหาประจันบาน เพราะเครื่องบินผมขาดเดียว ผมลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวได้ แล้วมาอีกสี่รอบลงแบบยาก สี่ห้ารอบห้ารอบ ไม่ได้เลย แบบ เห็นปะครับ เพราะว่า formation มันต่อต้านพวกเครื่องบินนะนะ แล้วเราเหมือนเครื่องบินเราโดนยิงอ่ะ มันจะเสียเยอะ ส่วนนี้เราก็ต้องซ่อมนะครับ ตะกี้โดนไปนิดเดียวนะ ผมไม่ซ่อม รอให้มันโดนยิงมากกว่านี้ก่อน กะว่าจะ ผมคิดว่ามันเป็น มันเป็นสิทธิ์ในแต่ละวันอะ วันหนึ่งเรามีโอกาสลงได้แค่แปดรอบ แล้วคือมันไม่ใช่ว่าได้ชัวร์ ผมพยายามที่จะลงให้ได้ครบทุกรอบ เพราะเรารู้ตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าเราจะ ต่อให้ตอนนี้แบบมีตัวอย่างเลเวลไม่ถึงเรารู้ว่าเราจะทำอะไรต่อ อย่างเงี้ยผมก็หาเผื่อให้ซาร่าก่อนก็หาไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ ข้อดีคือตัวบนดีๆของเขาจะเลื่อนน้อยนะ แค่สิบห้า คือขอ ขอให้ ขอให้ตอร์ปิโดโดนอะ โดนก็พอ แต่นี่อากาศด้วยความที่อากาศมันใส่ตัวนี้สองตัวนี้จะใส่เหมือนกันนะครับ ใส่อากาศหนึ่งต่อสามนะ มันก็จะเป็นอยู่ประมาณเนี้ย คือผมต้องการพังทำลายเยอะอยู่ดีอะ แต่จริงผมอยากจะได้บัฟ บัฟแบบครอบคลุมเลยนะ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็คงต้อง ปล่อยไป ผมเห็นในคลิปนี้แล้วผมนึกถึงเนี่ย เกิดเจเนอเรชั่นอะ เห็นชุดจิชุดไอ้เนี่ยจิอ่า ชุดชุดชุดอะไรวะ นั่นแหละ นึกออกใช่ปะ อ่า นี่นะครับ ก็ได้ละ ได้หัวใจด้วย ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมคงลงครบแหละ แต่ว่า มันก็ไม่มีอะไรน่าดูเนาะ รู้สึกว่าหลังๆทำคลิปยาวเกินไปนะ มันก็ยาวทุกคลิปแหละ โอเค ขอซ่อมหน่อยนะ อืม พวกนี้เป็นอะไรเท่านี้ผมจะไม่ค่อยซ่อมนะครับ โอเค นี่ก็คงเหลือไว้เดี๋ยวจะฟาร์มอีกสักหน่อยนะ ก็ ครับ เดี๋ยว ยังไงก็ ก็ต้องขอบคุณที่ ติดตามมานะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมก็จะ จะทำมาให้ดูอีกนะ แต่ว่า ช่วงนี้ก็หลักๆผมก็จะทำ ตรงลงคอกันหมดใช่ไหมมันก็เหลือแค่คอเรือจันบานอย่างเดียวแหละ เลยคลิปเนี่ย นะ คอประจำบานก็ หลายคนคงลงกันเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมผมก็ ยังไม่ได้ อะไรนะ ช่วงนี้ก็บางทีก็ยังกึ่งฟาร์มกึ่งนู่นกึ่งนี่อ่ะ แล้วทรัพยากรก็ไม่ค่อยพอด้วย อืมแต่รู้สึกว่าทำทีมช้ากว่าคนอื่นเยอะเลย อันนี้ เลยต้องเข้าใจไว้บ้างนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ